พาไปดูอีกหนึ่งสีสันในช่วงนี้ก่อนที่เราจะพักเบรกกันนะคะ เป็นบรรยากาศของใครที่ชอบดื่มกาแฟท่ามกลางธรรมชาติกลางทุ่งนานะคะ แล้วก็ชมในส่วนของฝูงปลาคราฟนะคะ หลากหลายตัวเลยค่ะว่ายชมให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะท่ามกลางการจิบกาแฟเนี่ยต้องไปที่นี่เลยค่ะ กับบ้านสวนมารี เป็นการหารายได้เสริมในช่วงของเศรษฐกิจวิกฤตโควิดแบบนี้ค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่ขณะนี้เลยค่ะ ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็คอกาแฟค่ะ ที่เดินทางมาลิ้มลองกาแฟที่บ้านสวนมารี แล้วก็ให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นปลาแฟนซีสีสันสวยงามกว่า เจ็ดร้อย ตัวเลยทีเดียวค่ะ ก็ทำให้เด็กๆนะคะ มีรอยยิ้มสร้างความสุขในช่วงของวันหยุดที่ผ่านมาด้วยค่ะ เจ้าของร้านนะคะ นายสนกิบลีลาโยธค่ะ ก็เผยนะคะว่าต้องการที่จะออกแบบร้านกาแฟเป็นการสร้างบรรยากาศธรรมชาติกลางทุ่งนา บนเนื้อที่ไร่สองไร่ค่ะ เขาจะเน้นนะคะการสัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น ก็จะมีมุมถ่ายรูปค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ให้พี่น้องประชาชนไปเลือกถ่ายรูปกันเลย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้รับกระแสตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเลย ส่วนเมนูแนะนำของร้านค่ะ ก็คืออเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะเวียนไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ ได้ที่มารีบ้านสวนค่ะ หมู่แปด ตำบลบุดี อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ห่างจากตัวเมืองยะลาไปประมาณ สี่ กิโลเมตร หากไปไม่ถูกค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หรือติดต่อได้ที่แฟนเพจของร้านเลยค่ะ มารีบ้านสวนนั่นเองค่ะ